สวัสดีค่ะจากสำนักเต่างอย แฟนชื่ออะไรพี่ชื่อลานี่ครับ แล้ว สวัสดีพี่ดอยสวัสดีครับ พี่อยู่แคมป์หรืออยู่บ้านอยู่บ้านครับ บ้านแคมป์อะ ขอบคุณของขวัญนะครับใครส่งอะไรมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยบางผมผมอ่านไม่ทันนะเนี่ย ส่งเยอะกันจัด สวีดัตแอนเดอร์สวัสดีอ้าว ทำไงอ่ะ นี่ไงลงอย่างงี้ไงอึ๊บต่อย แน่แน่ตก เชย ขออนุญาตแป๊บนะ เฮ้ย ข้าเห็น ข้าเห็นปีศาจ ข้าเห็นปีศาจปริศนา เฮ้ย
ทำไมเล่นกากจังครับ
ฮะ ขอบคุณสิบบาทนะครับแต่ไม่น่าขอบคุณนะน่าเนี่ยทำไมเล่นกาก แดงแดงฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบฮึบ เอ้า เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กู คนอะไรยิงคมคม ธรรมดาที่ไหน เอ๊บโผล่อึ๊บนั่งรอ แดง แดง
Double kill. Triple kill.
เชียร์ชิวชิวจ้า ผู้โดยสารหน่อยครับ สวัสดีครับ ตึงจัดธรรมดาอยู่แล้วน้อง ไม่ตึงดิแปลก พี่เป็นของแท้อะ เนี่ยดูดิดูเกมดิไอ้เหี้ย ช่องกระเป๋าหายแล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ย ขออนุญาตแลกของนะ ไป ไอ้นั่นชะตาขาด โดดลงไปนี่คือดงหัวมันเลยนะเฮ้ย ที่ดีดบัก
Quadra kill.
Dominating.
เอ้า มา เฮ้ยมันวิ่งไปไหนอะกลับบ้านหรอ เหลือง
Unstoppable.
ไปเลย ชิวจัด มันตบบอท อุ้ย ดีจ้าสวัสดีจ้า ดีครับพี่ดอยสวัสดีครับ alraedy ว่าไงพวกครับพวก เปิดปุ่มยิงหน่อยครับนี่ไงครับเปิดอยู่นี่ไงเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ขวามือเนี่ยเห็นไหม ตั้งขวาหรือซ้ายครับตั้งซ้ายและขวาครับ ตั้งทั้งขวาทั้งซ้ายตั้งทั้งซ้ายและขวา อ่า งงคนดูงงตอนนี้ เฮ้ย
หวัดดีครับที่ดอยมอมอ
สวัสดีครับพี่ดอยมอมอกี่บาทวันน่ะสิบห้าบาทขอบคุณครับ แล้วใครเป็นมอวะ เป็นคนชัดๆ ไปเยอะสวัสดีเออบ๊ายบายครับบ๊ายบายใครไปแล้วก็บ๊ายบายนะครับ ดีค่ายังจำกันได้ไหมใครอ่ะ พี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรครับ อาร์ โอ จี ครับ พี่ครับมึงใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรโหยกูไม่น่าตอบเลยอ่านผิด คนนี้ปะครับที่รักเดียวใจเดียวรักแฟนสุดๆหล่อด้วยเก่งด้วยใช่ครับคนนี้เลยคนนี้นั่ง stream อยู่คนนี้เลย ดีครับสวัสดีครับ นี่ทำไมคนเข้ามาเยอะจังวะเนี่ย สวัสดีไม่กันกันไม่หยุดเลย ทำไมโหดจังพี่วาสนาฮะ เอฟ ซี ครับพี่ดอยสวัสดีครับ ดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมเก็บสีให้ดูอีกตีนึงแล้วกันแล้วผมไปตายแล้ว เล่นไปก็โหด วิ่งไปตายดีกว่า เสียงเสียวจังฮะใครวะเนี่ยไอ้ทีนี้จะรอดตูดเปลี่ยนปุ่มนั่งเหรอใช่ครับไม่เดี๋ยวตอนนี้ขอยิงก่อนเราค่อยตอบปัญหาทางบ้านแล้วกันเด้อปึ๊บตาย
Rampage!
เฮ้ยแดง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 ไอ้ที่ยิงแดงจัดอะงงนะเนี่ยนี่ทำไมยิงแดงขนาดนี้งงวะคนเราจะยิงแดงได้ขนาดนี้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับขอบคุณไอตรงไอติมอะไรด้วยนะแล้วส่งอะไรมาเนี่ยชิวนี่ขนาดไม่ได้มองจอ
Killing spree!
อุ้ยนี่ไงเอาไปอีกแดงๆปึ๊บเอาไปอีกแดงๆนี่ไง
Killing spree! Killing spree!
เอากันไปแบบคนละเม็ดแบบแดงๆรีเฟกคนชราฮะคนชราไหมครับดูดีๆนะเมื่อกี้เนี่ยคนชราหรือเปล่าจ่อมาดิจ่อปุ๊บมึงตายปั๊บเฮ้ยมันไปล็อกอีกตัวเอ๊บอ่าแดงแดงว้าวอ้าวอ้าวไอ้ยี่ไม่มาจากไหนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไอ้เยี่ยมาจากไหนวะกูลังตึงเลยหลังแตกตูดพังจบเลยหลังระเบิดโอ้โหจบเลยเชื่อตูดแหกตูดพังตูดระเบิดตอนแข่ง อี เอส แอล พี่ใช้ซัมซุงตั้งดีไวซ์มันต้องตั้งน้อยๆอะโทรศัพท์มันไม่ดีอะ ฮัลโหลโบสวัสดีฮะ ตอนแต่ก่อนที่ตองชาร์จมาแรกๆพี่คือสุดยอดตองชาร์จโคตรโหดโคตรอันตรายโคตรเวอร์แถมยังหล่ออีก ธรรมดา อันนี้เขาไม่ได้เม้นนะผมเติมเอง ไอโฟนอะไรเขาเล่นเอาตีครับ อารมณ์ไหนถึงมันจะเกม อารมณ์แบบว่าคล้ายๆอารมณ์เหมือนเงินจะหมด ไปแล้วบ๊ายบายครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ไปแล้วบ๊ายบายโอเคครับบ๊ายบาย
สู้อย่างมีสไตล์
เงินจะหมดก็มา เงินไปก็ลาก่อนอ่ะเจอกัน คือจะอยู่บ้านแคมป์ไหมอยู่บ้านแคมป์นะ ลง stream สองทุ่มเหรอเดี๋ยว อันนี้มาลอง stream ไม่เห็นนะว่ามันได้เปล่า ถ้ามันเดี๋ยวมันได้เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมา มาอีกยาวๆอันนี้มามาลองดูเฉย ต้องซ้ายหรือขวาครับต้องขวาครับ เฮ้ย เฮ้ยอุ๊บ ลบลบ โกโกโน่อา เยอะ มุมนี้ยิงไม่ได้ เกมกาก ไอ้เหี้ยเกมบั๊กเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ไปไปกินข้าวอยู่เลยเมื่อกี้กินข้าวมือนึงแล้วก็เล่นมือนึงอ่ะ จบเลยว่ะ เฮ้ย
คอนนิจิห้า